สวัสดีค่ะ มาพบกับ Angkhoon Attorney Law Firm กันอีกแล้วนะคะ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของเอ่อกรณีที่นายจ้างเนี่ยสามารถที่จะหักค่าจ้างหรือว่าเงินเดือนเนี่ยของลูกจ้างได้หรือไม่นะคะ อี พี ที่แล้วเนี่ยค้างไว้นะคะในเรื่องของเงินประกันนะคะ เงินประกันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตราสิบเนี่ยเขาบอกว่าห้ามนายจ้างเนี่ยห้ามเรียกเงินประกันจากลูกจ้างนะคะ ในกรณีตอนเอ่อเข้างานเนาะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นนะคะ ในกรณีที่ถ้างานนั้นนะคะ มันเป็นลักษณะหรือสภาพของงานอะที่ลูกจ้างทำนั้นนะรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงินนะคะ หรือว่าทรัพย์สินของนายจ้างนะคะ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้างได้นะคะ ก็คือมันเป็นสาระสำคัญเนาะในเรื่องของถ้ารับผิดชอบในเรื่องของการเงินหรือว่าทรัพย์สินของนายจ้างเนี่ย ตรงนี้กรณีนี้เนี่ยก็นายจ้างก็สามารถที่จะเรียกเก็บเงินประกันได้นะคะ เพื่อเพื่อแบบว่าเหมือนว่าถ้าในกรณีที่เกิดความเสียหายขึ้น มันเป็นความเสี่ยงของนายจ้าง นายจ้างก็สามารถที่จะเรียกเก็บเงินประกันในกรณีนี้ได้นะคะ แต่คือคราวนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามหักเนาะ คราวนี้ก็มาถึงในกรณีที่ตามมาตราเจ็ดสิบหกที่บอกว่าเป็นข้อยกเว้นในเรื่องของเงินประกันตามมาตราสิบนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเข้าเข้าข้อยกเว้นเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นเงินประกันหักหักเงินตรงนี้ก็คือหักเงินค่าจ้างได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับข้อยกเว้นในการหักเงินเดือนหรือค่าจ้างนะคะ ยังไม่จบนะคะ แต่เวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้านะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะคะ หรือว่าความคิดเห็นใดๆหรือคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดหัวใจนะคะ และแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถที่จะกด repost นะคะ หรือว่ากดแชร์นะคะ ไปให้บุคคลที่ท่านรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ Angkhoon Attorney Law Firm ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ